สถานที่เมืองเก่าค่ะ เมืองเก่า ทุบทิ้งแล้วนะคะ อันนี้เขาย้ายไปหมดแล้วค่ะ หลัง เมืองเก่าเมืองคีรูน่านะคะ เมืองคีรูน่า เหนือสุดสวีเดนค่ะ วันนี้ มาถ่ายเมืองเก่าให้ดู เนี่ยค่ะ ห้างปิดหมดแล้ว ห้าง แต่ก็ยังมีคนมาเดินนะคะ อันนี้ลินเด็กปิดไปแล้ว ค่ะ เหลือแต่ความทรงจำแล้ว น้ำปิดหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะปิด เงียบหมดแล้ว แต่ฝั่งโน้นโรงแรมยังไม่ปิด ยังเหลือโรงแรมนะคะ ยังไม่ปิด ยังมีคนเดินเข้าออกอยู่ ดอกไม้เขาก็รื้อไปหมดแล้วนะคะ นะคะโรงแรมก็ยังมีอยู่ แต่ว่า เลิกปิด ปิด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  พาชมเมืองนะคะ ชมเมืองแต่ไม่มีคน อ้าว เสียง รถแอมบูเลนเรียก มารับใครก็ไม่รู้ เนี่ยค่ะ เดินรอบๆก็ทุบหมดแล้วนะคะ น่าเสียดาย นะคะก็จะเอารูป เมืองเก่ามาให้ดูนะคะ รูปเมืองเก่า แล้วตอนนี้ก็จะไป อุ้ย